ครับ สวัสดีวันนี้พามาดูทดสอบนะ ตัวช่วยจุดระเบิดว่ามันดีเสียทำยังไงนะอันนี้เพื่อนๆกำลังทำกันอยู่ เห็นประกายไฟไหมครับ เสียงดังแอดแอดออดออดแอดแอดเห็นยัง
อืม โอ้ยโอ้ย
อ่ายังไม่ออกสักทีเลยโอเคยังมาแล้ว นั่นก็คือเราปรับมิเตอร์นะไปที่ R คูณหนึ่งปลายสายสีดำจะมีไฟบวกออกมาสามโวลต์สีแดงแตะ ลงกาวที่ตัวถัง นะครับ แล้วเอาสายสีดำมาเขี่ยที่ขั้ว ไอ จี ที นะฮะ อ่าจ่ายไฟบวกเข้าขั้วบวกคอย นะส่วน ตัวแท่น ก็คือลบของโครงนะนี่ขั้วลบไว้นี่บวกลบเกลียง แล้วเราเขี่ยนะถ้าเขี่ยปุ๊บเนี่ยประกายไฟออกชัดๆแบบนี้ สุดยอดเลยก็ยังแต่ก่อนที่จะประกายไฟจะออกได้นี่คุณจะต้องไปทำยังไงเอก
มีอ่าต่อวงจรให้
อ่าเราจะต้องไปทดสอบไอ้จะต้องไปเทส นะ
อย่าอย่าดึงออก
บวกลบคอยก่อน ว่าขดลวดปฐมภูมิขดลวด ทุติยภูมิอยู่ในสเปคไหมใช่ไหม
ครับผม
พูดง่ายๆคอยต้องดีก่อน ถ้าคอยเสียมาเคลียร์เคลียร์ยังไงมันก็ไม่ออกหรอกครับเพราะมันเสียแล้ว
ไม่ขึ้น
เพราะอันดับแรกคอยต้องดีก่อนวัดบวกลบอยู่ในสเปคไหม บวกแรงสูงอยู่ในสเปคไหมหลังนั้นเราถึงมาทดสอบ ทรานซิสเตอร์นะที่ต่อขั้วลบลงกาวนั้นนะว่ามันทำงานไหมโดยเอาไฟ บวกสามโวลต์จากมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะแต่ต้องปรับไปที่ R คูณหนึ่งนะ นะมันถึงจะมีไฟบวกออกที่ปลายสายสามโวลต์เอาไป trig ขา B ของทรานซิสเตอร์ตัวนั้นวิธีการเอา trig ก็นี่ครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้เคลียร์อ่า ไป
ห้ามแช่
อ่าแช่ไม่ได้แช่ปุ๊บบวก
ไม่
ลบคอยลงกาวตลอดคอยไหมเลยก็ยัง ให้ไปเขี่ยวก็ยังนั่นคือสัญญาณ ไอ จี ที แทนสัญญาณ ไอ จี ที นั่นเอง นะอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆลองมาทำตามดูนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ขอบคุณครับ